นี่นี่เจออีกแล้ว อุ้ย เยอะมากเลยอะ ทางโน้นน่าจะมีอีกนะ เดี๋ยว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 ขอเก็บก่อนนะคะเดี๋ยวขอเก็บก่อนขอเก็บก่อน สวยๆนะ ดอกแบบโอ้ย ดอกใหญ่มาก อุ้ยหน้าร้อนนะเนี่ย นี่เห็ด ที่สวีเดนก็เรียกคันตาเรน หรือเห็ดมันปู ปีนี้แพงนะเพราะน้ำมันแพงขึ้น ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อึ๊บ ตกเลยเก็บไว้ เพราะว่าเพื่อคนอื่น เพื่อคนอื่นเข้ามาแล้วเขาเห็นในอีกสองสามอาทิตย์มัน ดอกจะใหญ่ อุ๊ยอุ๊ยขอโทษค่ะ เดี๋ยวก็จะทำความสะอาดเห็ด อุ้ย อันนี้อันนี้ดอกเล็กไว้นี่ อันนี้ดอกใหญ่ แต่ช่วงนี้เห็ด หน้าร้อน เริ่มเข้าเดือนนี้ก่อนนะคะก็เป็นกรกฎาต้นเริ่มต้นเดือนกรกฎานี้ เห็ดมันปูนี่จะอร่อย คือ จะไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่เพราะว่าฝนเพิ่งจะตกได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ที่แล้วประมาณนี้ค่ะ แล้ว รสชาติของเห็ดคือ จะอร่อยกว่าตอนช่วงหน้าเดือน ปลายเดือนสิงหานะปลายเดือนสิงหานี่ก็ รสชาติก็จะมีน้ำเยอะหน่อยก็จะไม่ค่อยอร่อย แต่ส่วนใหญ่นี่คนส่วนใหญ่นี่ชอบกินเห็ดตอนนี้ค่ะ จะอร่อยดี ถ้าไงตอนตอนสุดท้ายเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันค่ะว่าจะได้เห็ดเห็ดประมาณเท่าไหร่นะคะ โอ้วันนี้ก็ ก็ได้เยอะดีเหมือนกัน สวัสดีค่ะ